คนที่เป็นเทวดาลงมาเกิด อันที่จริงคนเราทุกคนที่มีโอกาสเกิดมาเป็นคน ก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้างน้อยบ้าง ก็สุดแล้วแต่กิเลสและความหลงในใจ คนมีมากแค่ไหน แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่เกิดในวันเดือนปีดังต่อไปนี้ คือผู้ที่มาสร้างบารมีโดยตรง คนที่เกิดวันเดือนปีที่จะบอกมานี้ เกิดในชาตินี้เพื่อจุดหมายสามประการ อย่างใดอย่างหนึ่ง ประการที่หนึ่ง ในชาติที่แล้ว ตัวเองเกิดบนสวรรค์ และก็อยู่สุขสบาย โดยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ จนตัวเองลืมไปว่า ความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร อยากจะมาเกิดบนโลก เพื่อจะลิ้มรสความทุกข์ดูบ้าง เปรียบเมื่อตัวเองเป็นลูกเศรษฐี ชีวิตมีแต่ความสุขสบาย อยากได้อะไรมีคนรับใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบากเลย แต่วันหนึ่งได้ไปเปิดดูทีวี เห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร ต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อย ทำไร่ไถนา ตัวเองก็อยากรู้ว่า ชีวิตแบบนั้นเป็นอย่างไร จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง รู้สึกว่าน่าสนุกดี จึงออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น จนได้เรียนรู้ว่าเป็นแบบไหนแล้วค่อยกลับบ้าน เหตุประการที่สองเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เก็บกักตุนไว้ เพื่อต่อยอดอายุตัวเอง เผื่อว่าหากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลก ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนโน้น ถึงคราวหมดบุญจริงๆ อาจต้องลงอบาย หรือไม่ก็ต้องมาเกิดในยุคที่สังคมเสื่อมโทรม หรือยุคมิคสัญญี ยากแก่การก่อบุญ ดังนั้นจึงอธิษฐานขอเกิดในโลกนี้ เหตุประการที่สาม ได้รับองค์การจากเทพเบื้องบน ให้มาทำหน้าที่ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้คน และอาจได้รับคุณวิเศษ ติดตัวมาด้วย เป็นเครื่องมือทำงานให้กับเบื้องบน เช่นอาจมีญาณอย่างรู้กรรมของคน เพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ หรือเป็นตัวกลาง ในการติดต่อเทพเบื้องให้มาเป่าประกาศองค์การสวรรค์ หรือสิ่งที่จะเกิดกับโลกมนุษย์ หรือมีพรสวรรค์ ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคน เช่นการเป็นนักวิทยาศาสตร์คิดค้น ยารักษาโรคใหม่ๆ ซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ จะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมาย และได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติทั่วไป และสิ่งที่สำคัญ พวกเขาจะสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็ก หรือมาสนใจตอนโต ต่างกรรมต่างวาระ แต่เมื่อเขาเข้าหาธรรม เขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ ตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องมาสร้างบุญบารมี โดยไม่ต้องมีใครบอกเลย เพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดานางฟ้า คอยเตือนเสมอ แต่แรกอาจไม่แน่ใจ เพราะยังลังเลสงสัยด้วยจิตปัจจุบันชาติ แต่ด้วยจิตจะต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมเร้า เหมือนเร่งให้ตัวเองมาเข้าสู่ทางธรรมะให้ได้ และที่สำคัญ คนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลัง หากถึงคราวเคราะห์ หามยามร้าย จะรอดพ้นจากปุดปิด และใครที่คิดร้ายต่อคนบุคคลเหล่านี้จะต้องมีอันเป็นไป มาดูกันว่า คนที่ต้องมาเกิดสร้างบุญบารมีในชาตินี้ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือดูจากเดือนและปีเกิด กลุ่มที่สองคือดูจากวันและปีเกิด เอาจากกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะคะ คนที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีในชาตินี้ ก็คือคนที่เกิดเดือนและปีดังต่อไปนี้ค่ะ คนเกิดเดือนมีนาคมในปีฉลู คนเกิดเดือนเมษายนในปีขาน คนเกิดเดือนพฤษภาคมในปีเถาะ คนเกิดเดือนมิถุนาปีมะโรง คนเกิดเดือนกรกฎาปีมะเสง คนเกิดเดือนสิงหาปีมะเมีย คนเกิดเดือนกันยาปีมะแม่ คนเกิดเดือนตุลาปีวอก คนเกิดเดือนพฤศจิกาปีระกา คนเกิดเดือนธันวาปีจอ และคนเกิดเดือนมกราปีกุล มาถึงกลุ่มที่สอง คนที่เกิดวันและปีดังนี้ เกิดวันอาทิตย์ปีฉลูหรือปีวอก เกิดวันจันทร์ปีขานหรือปีระกา เกิดวันอังคารปีเถาะหรือปีจอ เกิดวันพุธปีมะโรงหรือปีกุล เกิดวันพฤหัสปีมะเสง เกิดวันศุกร์ปีมะเมีย และเกิดวันเสาร์ปีมะแม่หรือปีชวด โดยกลุ่มที่หนึ่ง ท่านจะเกิดศรัทธาในทางธรรมได้ง่ายกว่ากลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สองก็ต้องเจออะไรหนักๆ หรือเจออะไรหลอนๆ ก่อนจะเชื่อในธรรมะ คนสองกลุ่มนี้จะสนใจธรรมะ ฝักใฝ่ในบุญกุศลเป็นมาก หลายคนก็สนใจดูดวง และสนใจเรื่องคนมีญาณ หมายเหตุ วันเวลา นับจากจันทรคติหรือเวลาไทยเดิมหรือเวลาโหร คือนับวันใหม่ หกนาฬิกาเช้าไม่ใช่เที่ยงคืน หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโป ท่านได้บอกว่า คนหรือเด็กที่เคยเกิดเป็นเทพเทวดา นางฟ้าอยู่บนสวรรค์ แล้วจุติมาเกิดเป็นมนุษย์ วิธีสังเกตง่ายๆคือ เวลาเขาเจอพระเดิน เขาจะมีการยกมือไหว้เรียบร้อย โดยไม่มีผู้ใหญ่คอยบอกคอยกล่าวให้ทำ เขาจะทำของเขาเองเข้าวัดเข้าวา ชอบความบริสุทธิ์ของเขา นี่ก็นิสัยเดิมๆ เขาเคยเป็นเทพ เป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามา พวกนี้นิสัยเขาจะดูเรียบร้อย เคารพในพระเจ้าพระสงฆ์ เคารพในหมู่คณะ เขาเป็นตั้งแต่อยู่บนสวรรค์แล้ว พอมาเกิดเป็นมนุษย์ เขาก็ตั้งใจ ว่าจะมาสร้างบุญสร้างกุศลต่อ เด็กบางคนถึงกันชวนคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า พ่อแม่เข้าวัดฟังธรรมก็มี ผู้ใหญ่ได้ดี เพราะเด็กก็มี วิบากกรรมด้านดี คนเชื่อกัน จึงมีคำบอกเล่า หรือคำสันนิษฐานอยู่เสมอว่า คนนั้นคนนี้เป็นเทวดามาเกิด โดยสันนิษฐานจากความประณีตงดงาม สูงส่งของผู้นั้นผู้นี้ บางรายก็มีพร้อมทุกประการ ทางชาติสูง ฐานะที่ดี ผิวพรรณวรรณะที่งาม กิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนโยน ไพเราะเรียบร้อยเฉลียวฉลาด บางคนแม้ไม่งามพร้อมทุกประการ แต่ก็ยังได้รับคำพรรณนาว่า เป็นเทวดานางฟ้ามาเกิด เพราะผิวพรรณมารยาทงดงาม อ่อนโยนนุ่มนวล นี่ก็คือการยอมรับอยู่ลึกๆในใจของคนส่วนรวมว่า เทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ วิบากกรรมด้านร้าย เช่นในสมัยพุทธกาล ชายผู้หนึ่งโกรธแค้นรำคาญสุนัขตัวหนึ่ง ที่ติดตามอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงทราบ ก็ได้ตรัสแสดงให้รู้ว่า บิดาที่สิ้นไปแล้วนั้น มาเกิดเป็นสุนัขนั่น และได้ทรงให้พิสูจน์ โดยบอกให้สุนัขนำไปหาที่ซ่อนทรัพย์ ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้ นอกจากผู้เป็นบิดาของชายผู้นั้น และสุนัขก็พาไปผุดพบสมบัติที่ฝังไว้ก่อนสิ้นชีวิตได้ มนุษย์เกิดเป็นเทวดาได้ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเล่า เมื่อทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นหัวหน้าพ่อค้าเกวียน ได้ทรงซื้อสินค้าในนครพาราณสี บรรทุกเกวียนนำพ่อค้าจำนวนมาก เดินทางไปในทางทุรกันดาร เมื่อพบบ่อน้ำก็พากันขุดเพื่อให้มีน้ำดื่ม ได้พบรัตนะมากมายในบ่อนั้น พระโพธิสัตว์ทรงเตือนว่าความแห่งความพินาศ แต่ไม่มีผู้เชื่อฟัง พวกพ่อค้ายังขุดบ่อต่อไปไม่มีหยุด หวังจะได้รัตนะมากขึ้นมากมาย แต่บ่อนั้นเป็นบ่อที่อยู่ของพญานาค เมื่อถูกทำลายพญานาคก็โกรธ ใช้ลมจมูกเป่าพิษลูกพ่อค้าเสียชีวิตหมดทุกคน เหลือแต่พระโพธิสัตว์ที่มีได้ร่วมการขุดบ่อ จึงได้รัตนะมากมายถึงเจ็ดเล่มเกวียน ท่านนำออกมาเป็นทาน และได้สมาทานศีลรักษาอุโบสถจนสิ้นชีวิต จนได้ไปเกิดในสวรรค์ เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่เกิดเป็นเทวดาได้ มนุษย์มีบุญกุศลและความดีพร้อม ทั้งกายวาจาใจมากเพียงใด จะเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงได้เพียงนั้น คือสามารถขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงได้ เมื่อละจากโลกนี้แล้ว มีเรื่องต่างๆในพุทธศาสนาที่เล่ากันสืบมาว่า มีสัตว์ได้ยินเสียงพระท่านสวดมนต์ ก็ตั้งใจฟังโดยเคารพ ตายไปก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบนสวรรค์ โดยอานุภาพของการให้ความเคารพในพระธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นที่เชื่อถืออยู่ลึกๆในจิตสำนึก จึงแม้เมื่อพบมนุษย์บางคนบางพวก ก็ได้มีการแสดงความรู้สึกจริงใจออกมา เช่นลิงมาเกิดแท้ๆ สัตว์นรกมาเกิดแน่ๆ ทางนี้ก็ด้วยเห็นจากหน้าตาท่าทางบ้าง กิริยามารยาทบ้าง นิสัยใจคอความประพฤติ ซึ่งโดยมาก ผู้ที่พบเห็นด้วยกัน ก็จะมีความรู้สึกตรงกัน เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความเชื่อนั่นเอง ว่าสัตว์มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ หรือมนุษย์เกิดมาจากสัตว์ได้ มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล เรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านมีจิตหวงกับผ้าสบงจีวรที่เพิ่งได้มาใหม่ๆ ท่านได้ซักตากไว้บนราว แต่มรณภาพไปขณะผ้านั้นยังไม่แห้ง จิตที่ผูกพันในผ้าสบงจีวร ทำให้ไปเกิดเป็นตัวเลนเล็กๆ เกาะติดอยู่บนผ้า พระภิกษุรูปหนึ่ง เห็นผ้าสบงจีวรนั้นไม่มีเจ้าของแล้ว ก็จะนำไปใช้ พระพุทธองค์ทรงทราบ ได้ทรงมีพระพุทธดำรัสห้าม ตัดให้รอ เพราะพระภิกษุรูปนั้นจะสิ้นภพชาติของการเป็นเลน ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ถ้านำสบงจีวรนั้นไป ในขณะยังเป็นเลนอยู่ก็จะโกรธแค้น จะไม่ได้ไปเสวยผล แห่งกุศลกรรมที่ได้ประกอบกระทำไว้เป็นอันมาก และด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของกรรม อันนำให้เกิดนี้ เป็นความจริงที่แม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ความจริงนี้ก็ย่อมเป็นความจริงเสมอไป ไม่มีแปลงให้ผิดไปจากความจริงได้เลย